และคลิปนี้ครับผมจะสอนคุณรีวิวสินค้าที่คุณได้สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วในแอป Lazada แล้วเขาจะส่งถึงมือคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เราได้ทำคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นคลิปที่สอนเรื่อง การสั่งซื้อนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าสั่งซื้อแล้วเนี่ยจะต้องมีการติดตามผลอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ตั้งแต่มีวิธีการจัดซื้อมีวิธีการสมัคร สั่งซื้อแล้วก็ติดตามผลนะครับ ว่ามาส่งถึงเมื่อไหร่นะครับ คลิปนี้จะสอนรีวิว ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะดูคลิปสมัครก็ดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างดูตัวไอด้านบน หรือจะดูคลิปวิธีการสั่งซื้อก็ดูตัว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 ไอด้านบน หรือตัว คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ ถ้าคุณอยากจะดูคลิปอื่นนะครับว่าเอ่อ ว่าการตรวจสอบนะครับว่าสินค้าส่งถึงไหนแล้วก็ดูตัวไอด้านบนหรือใต้คอมเมนต์ด้านล่างเหมือนกันครับโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวพร้อมกันครับเปิดอันดับแรกก็เปิดแอป Lazada มาครับเปิดแอป Lazada มาครับ พอเปิดเสร็จครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เขาก็จะมีโฆษณาอะไรอย่างนี้พอมาปุ๊บก็กดเข้าบัญชีตรงนี้ครับ บัญชีนี่ครับบัญชี พอเข้าคำว่าบัญชีตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยจากในคลิปที่ผ่านมาที่ผมสอนว่าเวลาจะส่งเนี่ยจะติดตามสินค้าอย่างไรก็คือเขาจะมีจะส่งสำเร็จอะไรเงี้ยคุณไปดูคลิปนั้นได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะมารีวิวนะครับการรีวิวเนี่ยคือคุณต้องเข้าตรงนี้นะที่ต้องรีวิวถ้าเกิดเข้าตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีขึ้นนะเดี๋ยวดูนะมันจะไม่มีขึ้น นะครับนี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นสุดแค่ ขึ้นสุดแค่ตรงนี้ครับอยู่ระหว่างจัดส่ง ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ย คุณสามารถเข้าตรงทั้งหมดนะครับ แล้วคุณสามารถเข้าตรงสินค้าตรงนี้นะครับ และคุณหรือว่าคุณจะกดตรงนี้ก็ได้สำหรับรีวิวก็ได้หรือจะกดเนี่ยกดสำหรับรีวิวก็จะไปหน้า รีวิวสินค้าเนี่ยเขียนรีวิวเห็นไหมครับ เนี่ย หรือว่ามีวิธีก็คือกดตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็รอสักครู่นะครับแล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงตัวที่เราจะรีวิวครับ เนี่ยเมื่อกี้นะครับเข้าไปตรงที่ตัวจะรีวิวผมจะรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับตรงนี้มีเขียนสำหรับรีวิวกดเข้าไปตรงนี้นะครับ กดเข้ามาปุ๊บครับให้คุณเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าเขียนรีวิวครับกดคำว่าเขียนรีวิวครับ นี่ เห็นไหมครับก็มาเลยนะครับแล้วมีอีกอย่างนะครับ อันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวตรงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนออกก่อนนะครับ ผมจะโชว์ให้คุณดูครับอาจจะรีวิว อีกที่หนึ่งก็คือกดตรงนี้นะครับ ที่ต้องรีวิวจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ มีหลายๆจุดเลยตรงนี้ก็ได้ถ้าตรงนี้ปุ๊บคุณต้องกดดูรายละเอียดสินการสั่งซื้อก่อนแล้วก็จะเข้าไปสู่ หน้าเมื่อกี้นะครับก็กดเขียนรีวิวตรงนี้เหมือนเดิมนะครับกดตรงนี้มันก็จะไปหน้าเดิม นะครับโอเค แต่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดสุดท้ายครับคุณสามารถกดตรงนี้ครับที่ต้องรีวิวกดครับ กดได้หลายจุดมากเลยครับคุณก็ลองเลือกเอาที่คุณถนัดครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีการรีวิวนะครับแล้วก็ประวัติการรีวิวตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับอันนี้ผมจะรีวิวนะครับกด รีวิวครับ พอกดรีวิวปุ๊บเขาก็จะขึ้นให้เขียนรีวิวนะครับผมก็จะรีวิวตามปกติเลยนะครับ เนี่ยคุณก็ใส่ไปนะครับ จะเขียนรีวิวด้วยคำพูดหรือว่า เขียนด้วยอะไรก็ได้นะครับจะไม่ระบุตัวตนก็ได้นะครับเนี่ยไม่ระบุตัวตนเขาก็จะชื่อของท่านก็จะวิธีแสดงเป็นก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าไม่นั่นผมผมตั้งชื่อซูเปอร์เจก็จะขึ้นซูเปอร์เจเลยทีนี้ถ้าไม่ระบุตัวตนก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณก็ใส่ไปเลยครับให้กี่คะแนนอัปโหลดภาพอัปโหลดวิดีโอใส่นี่นั่นได้ตามปกติเลยครับแล้วแต่คุณถนัดครับในที่นี้เนี่ยผมจะรีวิวโดยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับใส่ แค่ใส่ให้ดาวอย่างเดียวนะครับคุณก็สามารถใส่ภาพนะครับใส่ได้เลยเลือกภาพในเครื่องคุณใส่วิดีโอเลือกวิดีโอในเพื่อในในเครื่องของคุณได้นะครับเท่านี้เองแล้วก็กดแชร์รีวิวนะครับต้องต้องกดตรงนี้นะครับข้าพเจ้ายอมรับตรงนี้ด้วยนะครับกดด้วยจริงๆเขาจะกดให้อยู่แล้วแหละแต่ทีนี้คุณมาดูอีกทีถ้ากดแล้วก็กดแชร์รีวิวกดครับ ขอบคุณสำหรับรีวิวของท่านนะครับ ยินดีด้วยเขียนรีวิวสำเร็จนะครับก็จะมีให้เหรียญเป็นรางวัลนู่นนี่นะครับรีวิวสำเร็จแล้วการตัดสินใจของผู้ซื้อขึ้นอยู่กับการรีวิวของลูกค้านะครับ ตรงว่าก็ตรวจสอบความเห็นของฉันได้นะครับ ก็นี่ครับเห็นไหมครับจากเมื่อกี้ครับตอนแรกมันมีสำหรับรีวิวใช่ไหมครับสำหรับรีวิวตรงนี้หน้านี้ก็ยังก็หายไปแล้วนะครับก็ย้ายมาสู่หน้าประวัติการรีวิวตรงนี้นี่เห็นไหมครับประวัติการรีวิวก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ ผู้เขียนไม่ได้เขียนผู้ผู้ใช้ไม่ได้เขียนรีวิวนะครับผมแต่ให้แค่ดาวเนี่ยก็คือผมให้แค่ดาวเนี่ยผมสามารถ edit ได้ด้วยนะครับ edit ตรงนี้นะครับกด edit edit ก็คือมาแก้ใส่ภาพเพิ่มใส่วิดีโอใส่ภาพเพิ่มใส่วิดีโอเพิ่มลดดาวให้ดาวเพิ่มลดดาวให้ดาวเพิ่มอะไรเงี้ย อันนี้คือดาวสินค้านะครับอันนี้ก็คือการบริการขนส่งนะครับ แล้วก็การบริการร้านค้านะครับคุณก็สามารถลดนี่ก็ได้แล้วก็ให้ถ้าอันนี้ก็คือไม่ดีนะครับนี่คือเฉยๆนี่คือดี ดาวก็แล้วแต่เลยหนึ่งดาวห้าดาวอะไรเงี้ยหนึ่งดาวห้าดาวสามดาวห้าดาวคือกดได้หมดทุกอย่างครับมาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ พอปรับเปลี่ยนเสร็จคุณก็กดแชร์รีวิวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ ขอบคุณก็จะเหมือนเดิมครับอัปเดตไปสู่หน้าเดิม นั่นเองครับเนี่ยครับก็รีวิวสำเร็จก็คืออันนี้ก็คือเหมือนเราอัปเดตแก้ไขครับตรงนี้คุณก็มา edit ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับรีวิวแล้วก็ประวัติรีวิวนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สอนง่ายๆเท่านี้ครับนี่ก็จบตรงนี้เลยกันอธิบายง่ายๆ คือ ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจตรงไหนดูแล้วงงตรงไหนครับว่ารีวิวยังงงตรงไหนนะครับคุณก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ส่งคำถามมาให้ผมนะครับได้เลยใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้หรือว่าจะแอดไลน์ผมใต้คลิปนี้แล้วก็ส่งปัญหาของคุณเนี่ยมาให้ผมได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามชมมากเลยถ้าอยากให้ผมทำคลิปไหนสอนแอปพลิเคชันอะไรนะครับก็บอกผมได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามติดตามชมกันมากเลยผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการ ONLINE แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ